ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมื้อนี้มาฮอดมาถึงพี่น้อง พาทุกท่านมาพบพ้อกับพ่ออุดเพื่อนผีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> หลังจาก งวดพลาดไปสองงวดแล้วพี่น้อง งวดนี้ก็มาตามต่อกันที่เก่าพี่น้องว่าตัวเลขของเพิ่นจะเป็นตัวใด ธรรมดาแหละครับเลขก็มีเข้ามีหลุดงวดนี้ก็สิคือสิ เขาของเราอยู่ดอกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับก็มาฟังคำบอกคำจาจากเพิ่น ว่าฝันอีหยังบ่หรือว่าหมู่ผีเพิ่นมาบอกอีหยังบ่พี่น้อง ก็มาฟังคำบอกคำจาจากพ่ออุดเพื่อนผีกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเป็นจังได มีเด็ดๆบ่งวดนี้พี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ อาจารย์แหล่พารวยกับศิรินภัทรทุกท่านไปพบพ้อกันกับเพิ่นแล้วครับตอนนี้ ผู้ใดเข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มานำอาจารย์แหล่พารวยมาครับพี่น้องครับสินำภาพเพื่อนไปพบพ้อกับพ่ออุดเพื่อนผีกันนะพี่น้องเนาะเชิญครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีพ่ออุดครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่ออูดนะคะ
มือมีแต่สีทาสีอยู่บ่ทันแล้ว
โอ้ถ้าสีบ่เป็นหยังค่ะ
ทาสีบ่ทันแล้ว
คือว่า
ยังอยู่หน่อยหนึง
ใช่ครับ
เอฟ ซี เพิ่นอยาก ตามนะคะก็ยังมีผู้อยากตามอยู่เนาะค่ะเนาะก็เลยอยากสอบถาม
เป็นจังได
มีถ่ายภาพนิ่งเรียบร้อยแล้ว เขาทาอยู่
ฝันฝันขอทาเลยกว่านี่
เขาทาอยู่
โอ้ขอทาอยู่ว่าสัมพี่น้อง เอฟ ซี ท่านว่า
แต่ว่าเฮากับบ่เขามาจากงวดแล้วเฮ้อพ่อ
สองวัด
เขามาบ่เขามาหลายงวดแล้วบ่แม่นบ่
สองงวดบ่
สองวัด
โอ้ค่ะ
บันทึกไว้อย่างดีเลยติ
กะ
สองวัดหลุด วันนี้ต้องเข้าให้ได้
อืม
เอา
ก็บ่แน่ได้งวดนี้อาจสิเข้าเนาะอาจารย์แหลเนาะ
แม่นครับแม่น
กะฟังไว้เป็นแนวทางถ้าชอบก็จังตามเนาะค่ะเนาะงวดนี้กะ
เพิ่นยังอีกหลายบ่ ทางวัด
ยังอีกโดนอยู่
บ่แล้วง่ายบ่ค่ะ
ย้านบ่แล้วง่ายอีกครึ่งเดือนจักสิแล้วบ่แล้วอยู่ศาลา
เพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่แนวเพิ่นเฮ็ดค่ะคุณพ่อ
อยู่อันนั้นกำแพงน่ะแล้วแล้ว บัดนี้ศาลาติดลาย
ติดไล่
ทาสี ติดลายทาสีสองอย่าง
อืม เอาถ่ายมันแตกมาดิรับรอง
สีสียังบ่ทันทาอยู่สิติดลายก่อน
สี
อืมสีบ่ทันทา
บ่ทันทา ติดแต่ลาย
สีนี่ใช้ได้ได้ใช้หลายปานใดบ่
สีนี่มันมีสีขาวสีแดงสีเขียว สีทอง
โอ้ค่ะ
สีทองน่ะหลายกว่าหมู่
โอ้คุณ
เดี๋ยวนี้
แพงกว่าหมู่อีกบ่
สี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 ที่บ่ทันสีที่ต้องการสีใส่นี่ไหม
เหลืออยู่อย่างละหน่อยใกล้สิเบิดแล้วสีก็ได้
เดี๋ยวนี้สีใกล้สิเบิดแล้ว
ใกล้สิเบิดแล้ว
มาอยู่นานแล้วบอกพ่อมาอยู่วัดเนี่ยครับ
สี่สามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้วบ่
คือคุณพ่อ
แต่มาเฮ็ดอยู่นี่
อืม
จะใช้เวลาทุ่มเทกับการสร้างวัดซอยวัดสร้างบุญไปบารมีไปจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ
อ๋อคุณพ่อเพิ่นมักจั่งซี้เพิ่นก็อยู่ซอยจนกว่า
คัน คันมีงานก็ไปสู่วัดนี่ล่ะ
สิแล้วไปสู่วัด
เอฟซีว่า
อืม
คือบ่จับเราบวชหรอกซั่นว่า เราอยู่วัดว่าซั่นแล้ว
วัดให้เลขบ่ได้เดะ
บวชบ่ได้เด้
ครับ
จ้ะ
บวชแล้วเว้ายากพี่น้อง
เพิ่นก็บ่อยากผิดศีลบัดนี้เออเพราะว่าพ่อเพิ่นเคร่ง
คือ พ่ออุ๊ดหลุดมาสองงวดแล้วนะครับผม เอาพ่อก็เต็มใจที่จะมาบอกนะครับผมก็อย่าว่าครับเลขเข้าไม่เข้าก็อย่าด่าพ่อเด้อ
ค่ะก็
เพราะว่าพ่อก็เนาะพอบอก
บาง บางท่านเพิ่
ย่านไร
เออ
เสียสละเวลานะ
นอยากฟังอยู่
ย่านไรย่านไรจนบ่กล้าเปิดหน้า
ครับ ใช่เสียเสียเสียสละเวลามาบอกนะครับ
อันบาดนี้เนาะแอดมินสิลืมก่อนเนาะค่ะให้ถามเลยเด้อค่ะบาดนี้ว่าสิถามหลายรอบแล้วมันลืมคือว่าอันหูยินข่าวว่าได้เต่าผีปอบมาน่ะ
โอ้อยู่อยู่
เป็นจั่งใดคือว่าผีเต่าผีปอบเว้าให้ฟังแหน่ค่ะพ่อทางช่องบ่คันได้หูยินอยู่ค่ะ
บ่บ่ มัน เต่ามันติดอวนเขาวันนี้มีคนไปซื้อมาเขาเขาซื้อมาเขาก็ถือเลขหลายงวดอยู่ดอก
ครับ
วันนี้เขาเลยฝันว่าได้กินเลือดกินหยังอ่ะ
เออ
ฝันได้กินเลือด
ก็เออก็มีเอาคนเอาหยังไปเฮ็ดเขาก็ว่ามันเป็นปอบเป็นหยังก็เลยเอามาไว้วัดนี่ล่ะ
อืม
อยู่นี่ล่ะอยู่วัดนี่ล่ะ
อืม เอ้ายังยังอยู่บ่ค่ะเดี๋ยวนี้
ยังอยู่
หาบ่พ้อ
อ
ว่าหันไปืถามเพิ่นแล้วถามหาว่าสิมาออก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 
ม
YouTube นี่ล่ะ
อยู่หั่นล่ะเดี๋ยว
เสียล่ะ
เต่าปอบ
เต่าปอบ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้
บาดนี้คุณพ่อสัมผัสได้บ่พ่ออุดสัมผัสได้บ่
ยังบ่ทันได้นี่เพิ่นบ่เพราะว่าเฮ็ดแต่งานนะ
แต่ยังว่าเต่าบ่คือเต่า
เอ้าทำไมเต่าเป็นปอบ
เต่าบ่คือเต่า
อืม
บ่ทันได้สัมผัสกันบ่ทันได้นี่กันอยู่
ครับ
ต้องถามพ่อพ่อสิทำอุด
บ่เคยหูยินเนาะ
เขาค่าเฮ็ดเออค่าเฮ็ดแต่งานค่าค่า
ไม่เคยได้ยินครับผม
บัดนี้
ซื่อ
อยู่อยู่ใกล้กันเนี่ยนี่มันสอดกันบ่
ก็อันนี้อยู่แต่ว่าหั้นบ่ทันได้คุยคักนะบ่บ่รู้มันเป็นแบบใดนะ
อืม
ซูนคิงพ่ออูดอยู่แต่ว่าพ่ออูดบ่ทันได้คุยนำอยู่เต่าตัวนี้
บ่ทันได้คุยเป็นกิจจลักษณะ
ก็สิเติบหนึ่งเนาะ
เพราะว่าคันคันคุยคันคุยไปหลายนี่มัน
จนเจ้าของเต่าออกมา
มันอาจสิหลายตัวจั่งซี้ก็เลยบ่อันนี้ไปคุยแต่อยู่บ้านพู้น
อ๋อ
โอ้
อืม
คุยอยู่นา
เดี๋ยว
โอ้เต
ครับ
อยู่นาเจ้าของพู้น
รอบนี้อยู่หน้าเจ้าของ
แม่น
บ่แม่นอยู่วัด
แม่นจ้ะบ่ได้คุยอยู่นี่
อ๋อ เอาเป็นจัง
เพิ่งเคยได้ยินเนาะเต่าปอบ
เป็นจังใดแหน่เว้าให้ฟังแหน่เนาะค่ะบัดนี้ว่าคุยกันอยู่หน้าเจ้าของนี่ได้ตัวใดไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะ
ได้ได้มาอยู่ได้ตัวเดียวมื้อนี้
หึ
ได้ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวนั้นเลย
ได้หกสามตัวเดียว
หกสาม
ตัวเดียวเลย
ทนทนเลย
ต้นโทนเลย
หางเดียว
หางเดียวเลย
มองนี่ละมองมากอ่ะ
อืมเอา
เอางวดนี้บ่เปลืองงบเม็ดเดียวฟันขาดแล้วเนาะ
ผู้งบหน่อย
อืม
อืมค่ะเพิ่นบ่อยากเสียเงินหลายเพิ่นถามเอาตัวเดียว
หกสามตัวเดียว
หกสามตัวเดียวเลย
หกกับเก้า
บ่แน่เด้
ตัวเดียวกันเนี่ยหกกับเก้าเนี่ย
ตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกสามเก้าสามแล้ว
แม่น
ได้ได้ตัวเดียวเท่านั้น
กันไว้
อืมเก้าสาม คันสิกันหกกับสามกับแปดตัวเดียวกัน
ตัวนี้นี่เบิร์ดซิดอะไรนี่
อืม อืม กลับไว้โลดค่ะ บางที่ออกตัวกลับเคยเนาะเคย
กัน
แม่นครับ
กันเน้นเน้นแต่หกอันนั่นละเน้นแต่หกสามนี่ละ
ใช่ เน้นหกสามวงกลมให้เลย
ค่ะเน้นเน้นหกสาม
ขีดวงกลมให้แล้วเลยพี่น้อง
เน้น เน้นตัวเดียว
อ่า
นี่ปากกาแดงมาจังเลย
ปากกาแดงมีมีมีครับมี
เอาเดี๋ยวสิวงกลมเน้นหกสามให้เนาะ
หกสามตัวเดียวหกสามตัวเดียว
แต่ว่าทาง แอดมินก็หันหัวหันท้ายให้คือว่ามันมันเคยเลขพ่ออูดนี่ เลขเก้ามาหันเป็นเลขหกเลขหกหันเป็นเลขเก้าเคยอยู่เทียหนึ่ง กันไว้ค่ะ คือเอาตัวเดียวบ่ให้เปลืองงบเลยแมันบ่ค่ะได้คือได้บ่ได้คือแล้วไป
แม่นจ้ะ แม่นเขา
หกสามตัวเดียว
แม่นเขาเจ้าบอกตัวเดียวเท่านั้น
กลับในเด้อพี่น้องสามหกน้ำแน่ค่ะ
ครับ
<laughs> งวดนี้คิดว่าเขาอยู่ดอกพ่ออุดเนาะ ความรู้สึกว่า
แต่ว่าตามไปเสี่ยงกับเขาอยู่ตัวนี้
ซื้อขึ้นซื้อลงบ่ค่ะ
บ่ต้องบ่ซื้อก็ได้ซื้อแต่หกสามนี่
อืมคันซื้อขึ้นก็เจ็ดสาม ซื้อลงก็ห้าสามเด้ซื้อขึ้นซื้อลงกับผู้มากซื้อ
แม่นให้เอาเอาหลักๆให้เพิ่นไปซื้อขึ้นซื้อลงเอา
อืม แม่นอันนี้คือหลักๆหกสามสามหกกลับในเด้อพี่น้อง ขึ้นลงก็สิเป็นเจ็ดสามลงก็สิเป็นห้าสามถือเลขดังพอดี
แม่น
มันดังดังตัวนี้บ่
เอาเอาตามพ่อนี่แหละหกสาม
ดังตัวนี้บ่
ค่ะ ดังมาหาสามกับเจ็ดสามตามที่ว่าเห็นหลาย
บ่ได้ดังบ่ได้ดังตัวนี้
หมองหลายบอนค่ะ
แต่ว่ามันใกล้เคียงกับตัวนี้
ไก่เคียงเนาะค่ะ
อ่า
ตัวเลขเพิ่นก็มีหกสาม
ตัวเดียว
ตัวเดียวทนๆ
ครับ
ค่ะ
ประหยัดงบ
เขาเจ้าเขาเจ้าบอกที่แรกหันมือต้องว่าเนี่ยมันสี่สามห้าสี่สามห้าสี่ห้าสามไปเสี่ยงมันบ่เข้าอะ
อืม สี่สามอ่ะ
อันนี้เขามาบอกใหม่อีกเด้นี่
อืม
สี่ห้าสาม
บ่บ่เข้า
บ่เข้า
เสี่ยงแล้วบ่
ออกมาบอกรอบแรกสี่ห้าสามบอกพ่อ
แม่น
กันไว้เนี่ยคุณ
มันบ่เข้า
โอ
พ่อบ่แน่เด้ตัวกันนี่
้ ไอตัวไม่เข้านี่แหละ
บ่บ่เอาแล้วบ่เอาบ่เอาแล้วสี่ห้าสามบ่เอาเลยถิ่มเลย
อืม
อืม
บ่
ถิ่มเลย
อืม
เอาแต่หกสามตัวเดียว
อ
อ่า
ทนๆเลย
ทนโทษเลยตัวเดียว
ืม
เม็ดเดียวแน่นๆ
ค่ะฟันหกสามเท่านั้นละค่ะ
แม่น แม่นจ้ะ
ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทาง
ขอให้โชคดีแล้วกัน อย่าซื้อหลาย
ค่ะเอาอวยพรให้ เอฟ ซี นะคะพ่อ
ที่จริงมันถือก็ดี เอฟซี
ครับ
สิได้มีเงินใช้นะ
ค่ะ
ครับผม
มันมันบ่หลายตัวนำ
เพราะ พรบ่ถือหลายงวดแล้วเด้
บ่ถือกนี่ล่ะค่ะ
อืม
สองสามงวดแล้วบ่
มองมันสิถือก
ครับ
สองงวด
แต่โอ้ก็ขอบคุณพ่อแล้วยังมา
อืม
เป็น
บอกแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางให้
ครับถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่บอกดิครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้อื่นเขาบ่บอกแล้ว
ครับผม
เขาบ่เขาบ่กล้าบอกว่าง่ายๆถ้าตอบว่าเขาบ่กล้าบอก
ค่ะเอา
ครับ
บัดนี้ เฮาจะไปเบิ่งเต่าบ่คือเต่าพี่น้อง
ยังอยู่บ่
ยังอยู่เดี๋ยว
ให้พ่อใหญ่ถ้ำพาไปจกเบิ่ง
เดี๋ยว
เอา
อืม
เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งอ้าวสาธุสาธุ
ไป
เอาละพี่น้องเต่าสาบสูญละพี่น้อง
มันอยู่อยู่นะมันบ่ไปไส
คนจะทำ
นี่
โอ้ย
โอ้ยสิ
โอ้
จะขึ้นมาถาแล้วขึ้นมาถาแล้วขึ้นมาถาแล้ว
ตามตาอยู่พี่น้อง
โอ้
มาเบิ่งพี่น้องเต่าบ่คือเต่าเต่าบ่คือบ้านคือเมืองเขาอีหลี
จับเบิ้งรถจับเบิ้งรถจับจับไป เอฟ ซี เบิ้งบ่เป็นหยังดอกจับรถ
เบิ่งเด้อพี่น้อง
จับเบิ้งเลย
มานี่
ทำไมถึงว่าเป็นเต่าปอบ
มีวิญญาณปอบสิงอยู่
เบิ่งพี่น้องเต่าบ่คือเต่าเต่าบ่คือบ้านคือเมืองเขาไปแล้วพี่น้อง
เนี่ยมีวิญญาณปอบสิงอยู่
เบิ่งหางกับคือปลาฝาเต่าก็บ่คือเต่าเต่ามีเหลี่ยมเบิ่งทั้งหางก็บ่คือเต่า
อืม
เบิ่งพี่น้อง
มีวิญญาณปอบสิงอยู่อย่างนี้เหรอครับ
เต่าประหลาดเต่าบ่คือเต่า
เฮ็ดคลิปเดียวก็ได้เต้าหรือเบิ่งไปอยู่
ให้
บ่บ่เฮ็ด
ให้ให้พ่อเพิ่นเล่าให้ฟังเหรออ่ะ
เอาเพิ่นเล่าไปแล้วเมื่อกี้
วิญญาณเต่าสิงปอบสิงอยู่
โอ้เต่าคืองามแท้
ให้ เอฟซี
ก็ยังว่าเต่าบ่คือเต่าจังว่า
เบิ่ง ถ่ายออกรถให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
วิญญาณปอบสิงอยู่เหรอ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอานะบรรยายบ่ถูกบ่ทันได้สัมผัสกันจัง
เต่าบ่คือเต่าพี่น้องเต่าประหลาด
อืมคืองามแท้เต่า
เหมือนจะเจ้าเจ้าเบิ่งหางมันเจ้าเบิ่งเหลี่ยมมันนี่มันบ่คือเต่าเด้นี่เต่ามันบ่เป็นแนวนี้นะ
อืมนี่คือเต่าที่ว่าเต่าผีปอบบ่ค่ะ
แม่นเพิ่น
เอาให้ออกตัวนี้เด้อเลขพ่ออูดค่ะ
แต่ก่อนบ่ทันออก
คือว่าเพิ่นได้โชคตลอด
เขาเอามาปล่อยวัดเหรอครับ
บอกเพิ่นเอามาพี่บอกเพิ่นเอามาไว้วัด
หมอพ่ออู๊ดบอกเขาเอามาไว้วัด
แม่น
ได้โชคตลอดบ่พ่ออูดอันเจ้าของเต่านี่
คันเอา แม่นคันเอาไว้บ้านมันกวนเขานะก็เลยบอกมาไว้วัด
โอ้
เอาเต่าเต่าตัวนี้ให้โชคเจ้าของตลอดบอกพ่อ
ให้โชคตลอดแต่ว่ามันให้ขอกินเลือดขอกินหยังนำ
เอาเอามาใกล้ๆนี้ได้ไหม
อันพ่อมาเว้าให้ฟังเลยค่ะว่าขอกินเลือดแบบใด
เนี่ยนะ
บ่กล้าเว้า
พูดลองลองลองพูดให้ฟังหน่อยครับพ่อ
เพิ่นบ่กล้าเว้าเต่าตัวนี้ขอกินเลือด
เฮาก็เฮาก็ไปหาเพิ่นตั่วพี่น้อง
มานี่มาใกล้ๆนี่ครับ
เอายับไปหาเพิ่นบาดนี้
เจ้าของเขาฝันว่ามันมาขอเลือดกิน
โอ้เจ้าเจ้าของฝัน
อันใดก่อนค่ะพ่อ
แม่นเจ้าของเต่าเนี่ยฝันมาขอเลือดกิน
อืม
มาขอกินเลือดกินหยังแม่นบัดนี้เขาเจ้าก็เลยเอาหมอไปเฮ็ด
เจ้าของเต่า
อืม
ก็เลยว่าเอามาไว้วัดซะคันบ่
ไอเต่าตัวนี้ใช่ไหมครับ
แม่นคันบ่ไว้วัดมันมันกวนเจ้าของเขาอะนะ
ตัวนี้ติ
มันกวนเรือนอยู่หั้นสองสามเรือน
แต่ว่า
โอ้
โศกหันให้ตลอดอยู่
โซ่กันให้ตลอด
แต่ว่าหันขอเลือดกิน
มันก็ขอกินเลือด
อ๋อสิเพิ่นสิกินจั่งใดกันเฮาแม่นเฮาแก่เพิ่นนี่
ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ซะตัดปัญหา คือเอามาไว้วัดเลยให้มันเสร็จเลยนะให้มันมาเป็นอยู่วัดที่
อืมค่ะ
แต่พัดมาอยู่วัดก็บ่เป็นหยังเดะล่ะมิดๆอยู่
เดี๋ยวพอ พอเอามือออกส่องเตาอืม
จะว่าก็บ่เป็นหยังมาอยู่วัดมิดอีกติ่งอยู่ติ
มิดจริงๆอยู่แสดงว่าแสดงว่าถูกโฉลกนะ
แสดงว่าเพิ่นอยากมาอยู่วัด
แสดงว่าเพิ่นอยากมาอยู่วัด
ขอขอเบิ่งหน่อยเด้อ จับได้บ่
ถ่ายท้องนำจับได้อยู่ ถ่ายทั้งท้องนำ
มีฮอดเลข
อ๋อ
อืม
เห็นบ่ค่ะ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอา
มีฮอดเลขพี่น้อง
อันนี้บ่ฟันธงแล้วแต่สิเบิ่งเอาอะนะ
คือเจ้าของเก่านี่เขาถูกเลขตลอดแหละครับพ่อ
คือเจ้าของเก่านี่ถูกเลข
แล้วถูกปุ๊บเขาก็อยากกินเลือดอย่างนี้เหรอฮะ
แม่นอยากกินเลือด
โอ้เอา
ก็เลยว่าเอ้า มันกวนเขามาโดนแล้ว
แล้วแล้วคำว่า ปอบนี่มายังไงครับทีนี้
เข้าหมอไปเฮ็ดตั่ว บ่รู้
ว่าสิงสิงอยู่ในเต่าตัวนี้
แม่นบ่รู้เอาหมอไสไปเฮ็ด
อืมเป็น
โอ
เป็นความเชื่อเนาะเอ้าอะ
้เป็นความเชื่อนะครับผม
เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นสรุปตัวเลขของพ่ออุดเพื่อนผีเนาะพี่น้องเนาะ ฟันมาตัวเดียวครับหกสามเลยพี่น้อง หกสามตัวเดียวโคโลเลยครับแต่ว่าเขาก็ ผมก็แอดเองก็เลยกลับให้เป็นเก้าสาม ที่เหลือนี่จะเป็นตัวกันตัว นั่นแหละพี่น้อง ตัวกันของเพิ่นที่เน้นๆของเพิ่นฟันมาเลยก็คือหกสาม ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับตัวโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ผู้ใด ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ สุขโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆครับพี่น้องสวัสดีครับ